มาชม บรรยากาศ ข้างทาง ชมธรรมชาติสวยๆด้วยกันครับผม จะพามาชม แม่น้ำชีขึ้นครับผมแถวนี้ท่วมหมดเลยครับนี่ ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเรื่อยๆครับผมแถวป่าเนี่ยท่วมหมดเลยครับข้างถนนเนี่ย อีกสัก 3-4 วันก็คงจะถึงแล้วมั้งนี่ครับ บรรยากาศข้างทางนี่โอ้สวยงามครับผม ครับ แม่น้ำชีก็ขึ้นมาเรื่อยครับ ขึ้นมาเรื่อยครับผมนี่ ครับ ฝั่งนี้ก็เต็มแล้วครับนี่ฝั่งนี้นี่ครับนี่ครับครับ ฝั่งนี้ก็เข้าป่าแล้วครับนี่ ครับ ครับบรรยากาศ แม่น้ำชีครับผมนั่นน้ำเต็มเลยครับ นู่นครับ นู่นใต้สายไฟน่ะน้ำเต็มเลยครับนั่นน้ำชีขึ้นมาท่วมแล้วครับ ข้างๆเสาไฟทั้งหมดเลยในป่านี่ท่วมแล้วครับนี่ในป่านี่ท่วมแล้วครับนี่ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ท่วมครับผมนี่ นี่ครับน้ำเข้ามาแล้วครับน้ำเข้ามาเลยครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับ มาดูธรรมชาติสวยๆด้วยกันครับผม นี่ครับ มหาเฮงพา เพื่อนๆมาชมบรรยากาศข้างทางครับผมนี่ แถวนี้จะน้ำจะขึ้นมาท่วมหมดเลยครับแถวนี้ ถ้าขึ้นหนักๆก็ท่วม ถนนเลยครับ นี่ครับมีแต่น้ำนั่นเลยครับนี่ นี่ครับน้ำท่วมหมดเลยครับนี่ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยครับผมนี่ทั้งหมดเลยครับแถวเนี้ย นี่ครับ นี่ครับตรงป่าอ้อยนี่ก็ท่วมเหมือนกันครับ ตอนนี้น้ำยังไม่เข้าครับนี่โอ้เข้าแล้วครับนี่น้ำเข้าแล้วครับนี่ป่าอ้อยนี่ ป่าอ้อยนี่สวยนะครับ ได้น้ำเท่าไหร่ยิ่งสวยยิ่งงามครับป่าอ้อยนี่ครับ ท่วมแล้วครับ เดี๋ยวสัก 2-3 วันก็คงจะเต็มแถวนี้ครับนี่ นี่ครับถนน ฝั่งนู้นก็เป็นแม่น้ำชีครับผม น้ำชีอยู่ใกล้ๆนี่ครับ แต่เวลาน้ำขึ้นจะท่วมหมดเลยแถวเนี้ย ถนนก็ท่วมครับผมสัญจรยากนี่ครับ จะพาไปดูตรงสะพานครับผม นี่ครับ พาดูตรงสะพานนี่ครับสะพาน ข้ามแม่น้ำชีครับผมสะพานขาว นี่ครับตามมาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับดูแม่น้ำครับนี่ท่วมหมดเลยแถวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหน้ำชีเข้าท่วมหมดเลยครับนี่ นี่ครับน้ำชีครับ มาดูครับ แถวนี้ฝั่งนี้ท่วมหมดเลยครับ ครับท่วมหมดเลยครับนู่นดูน้ำครับนี่ท่วมไร่ท่วมนาหมดเลยครับ นี่ครับอันนี้ท่วมนาเลยครับ ครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับนี่ก็น้ำท่วมครับ อีกสัก 3-4 วันคงจะท่วมแถวนี้แหละครับนี่ ฝั่งนี้ท่วมหมดเลยครับ นี่ครับ อันนั้นฝั่งแม่น้ำชีครับผมนี่เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ครับนี่ พาดูตรงสะพานครับผม สะพานก็ น้ำก็มากมากครับ น้ำเยอะมากครับผม ตอนนี้ก็ท่วมไร่ท่วมนาเขาหมดแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ฝั่งนี้ก็ท่วมหมดเลยครับนี่ ฝั่งนี้ครับ มิดหมดเลยครับนี่ ทำนานี่ ไม่ได้ผลครับน้ำท่วมหมดเลยเสียหมดเลยครับ ผม มาดูตรงสะพานนี้ครับ ครับสะพานนี้ครับ นี่สะพานข้ามแม่น้ำชีครับสะพานขาวครับผมนี่สวยๆสวยๆนี่ครับ นี่ครับ อันนี้แม่น้ำชีครับผมนี่เหลือนิดเดียวเองครับนี่ นี่ครับ น้ำชีครับ นี่สะพานข้ามแม่น้ำชีครับผม นี่นู่นนู่นตรงนู่นนะครับนู่น อีกสัก2-3 วันนี่ก็คงจะ ไปมาก็ยากแล้วครับ นี่ครับ ตรงที่มันจะต่ำมันจะข้ามไม่ได้ครับนี่ นี่ตรงนี้ก็เหลือไม่มากหรอกครับนี่ น้ำขึ้นตรงนี้ก็จบเลยครับนี่ไปไม่ได้ต้องใช้เรือครับนี่ นี่ครับ ครับน้ำเกือบจะถึงเลยครับนี่ นี่ฝั่งนี้ก็เหลือไม่มากครับ เพราะว่าตรงนี้ จะต่ำที่สุดครับตรงนี้ครับนี่ เวลาน้ำขึ้นจะท่วมหมดเลยแถวนี้สัญจรลำบากครับผมนี่ครับ ตรงนี้ก็ต่ำสุดเลยครับ ตรงนี้ครับนี่ตรงขึ้นคอสะพานนี่ครับ ถ้าท่วมคือต้องใช้เรืออย่างเดียวครับ นี่ครับ เนี่ย ครับ มาดูแม่น้ำชีครับผมที่นี่ นะครับแม่น้ำชีครับขึ้น ตอนนี้ท่วมหมดเลยครับ ท่วมทุกที่เลยครับ ตอนนี้ครับ เข้าไปในป่าในอะไรเข้าหมดเลยครับ นี่ครับท่วมหมดเลยครับ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำชีครับผมสะพานขาวครับผม นี่ครับ แม่น้ำชีตอนนี้ก็ไหลท่วมป่าหมดแล้วครับ นี่ครับ อีกสัก2-3 วันถ้าขึ้นมาอีกก็ท่วมหนักกว่าเก่าอีกครับนี่ นี่ครับ